สวัสดีครับ จากนี้ไปท่านจะได้พบกับรายการนำความรู้สู่ประชาชน เป็นรายการที่ผลิตขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์ให้เกิดการพัฒนาและสร้างสรรค์สังคมให้น่าอยู่ภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า สุขสำบายมันเสมอมั่นเครือเก่า ทั้งผู้สาวผู้เฒ่าลุงป้าตาพ่อแม่ยาย เป็นจั่งใดน้อหมู่เจ้าลืมละไปน้อหลานเขย Num Banthai มาหาสิบ่จาสันบ่เจ้า โทรศัพท์มาเว้านำกันคือแต่เก่าแน่แหม กำลังใจแท้ๆบ่มีมื้อสิเปลี่ยนไปแม่ใหญ่เอ๋ย สวัสดีครับพี่น้องชาวตำบลคูทอง อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคามที่รักและเคารพทุกท่าน กับผมนายวิเชียรสุริเวชสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลคูทอง อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม มื้อนี้ทางรายการนำความรู้สู่ประชาชนดำเนินรายการโดยดีเจ Num Banthai ลูกเขยหลานเขยของพี่น้องบ้านเฮาผู้เก่าคนเดิม มื้อนี้ขออนุญาตนำท่าน ไปรู้จักกับบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งเด้อครับ บุคคลท่านนี้เพิ่นเป็นผู้มีต้นทุนทางสังคมค่อนข้างสิสูงพอสมควรเด้อครับ เพิ่นมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกบ่ว่าสิเป็นสื่อหนังสือพิมพ์ โทรทัศน์ ทั้งในและนอกประเทศรู้จักกับเพิ่นเป็นอย่างดีครับ ณ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปในนาม ผู้ดำเนินรายการนำความรู้สู่ประชาชนขอจูงมืออันสูงเกียรติของพี่น้องไปพบกับประธานชมรมอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมจังหวัดมหาสารคาม อาจารย์ยศเลาะอันสิพาเฮาไปพบกับบางสิ่งบางอย่างที่ สังคมควรสิให้ความใส่ใจและร่วมด้วยช่วยกัน เพื่อสังคมที่น่าอยู่และป่าไม้ที่สมบูรณ์ปราศจากสิ่งเจือปนต่างๆที่เป็นเหตุคล้ายๆกับเป็นการทำลายธรรมชาติขาดความสมบูรณ์ เพียงเพราะ ต้องการผลประโยชน์ส่วนตัว แต่ทำให้ส่วนรวมต้องได้รับความสูญเสียความสมบูรณ์จากธรรมชาติดังนั้นไปพบกับอาจารย์ยศเลาอันได้ณบัดนี้เลยครับ
ชมรมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดมหาสารคาม กำลังคืนอิสรภาพให้กับต้นไม้นะครับ ญาติพี่น้องนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทห้างร้านต่างๆนะครับ ที่นำป้ายมาตีตะปูตอกกับต้นไม้นะครับทำให้ต้นไม้ได้รับ ความเสียหายนะครับต้นไม้คือสาธารณสมบัติของแผ่นดินนะครับ พี่น้อง อย่าโกรธพวกเรานะครับเพราะว่าเราจะช่วยกันรักษาต้นไม้เหล่านี้ซึ่งเป็นทรัพยากรที่สำคัญของชาติไว้ให้กับลูกกับหลานต่อไป สำหรับเจ้าของป้ายอยากได้คืนก็ติดต่อได้ที่ ประธานชมรมอนุรักษ์ มหาสารคามนะครับครูยศเหล่าอัน เจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบสี่หมู่เก้าบ้านโจดตำบลกู่ทองอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับป้ายทุกชนิด ทุกยี่ห้อที่ติดไว้กับต้นไม้ในป่าโคกหนองคองแห่งนี้นะครับซึ่งเป็นป่าที่มีความสวยงามที่สุด จะต้องถูกจัดเก็บนะครับ ฉะนั้น ญาติพี่น้องเจ้าของป้ายนะครับไม่ว่าท่านคิดจะมาปักป้ายตามต้นไม้ต่างๆนี่ขอให้หยุดกระทำการนะครับขอให้หยุดกระทำการหยุดปักป้ายใน ต้นไม้สาธารณสมบัตินะครับห้ามตอกและตีตะปูซึ่งจะทำให้ต้นไม้ได้รับความเสียหายนะครับออย่างเช่นอย่างนี้นะครับเราจะเก็บป้ายเหล่านี้ ไปไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ญาติพี่น้องมาทำการปักต่อไปนะครับ ให้ท่านขึ้นป้าย ตามความเหมาะสมตามความถูกต้องครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้ก็คือเสียงหน่วยประชาสัมพันธ์จากชมรมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดมหาสารคามนะครับ วันนี้โครงการของเราก็คือได้ที่ได้ประกาศไปแล้วเป็นเวลาหนึ่งเดือนก็คือให้ เจ้าของบริษัทห้างร้านต่างๆที่นำป้ายมาติดกับต้นไม้ตีตะปูตอกกับต้นไม้ทำให้ต้นไม้ได้รับความเจ็บปวดและได้รับความทรมานพี่น้องครับวันนี้ชมรมอนุรักษ์มหาสารคามได้ทำหน้าที่ดูแล รักษาและคืนอิสรภาพให้กับต้นไม้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราได้ทำการถอนป้ายต่างๆที่ ถูกตีตะปูอยู่กับโคกหนองคองตำบลกู่ทองอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับป้ายทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าบริษัทห้างร้านอะไรต่างๆท่านอย่าโกรธนะครับ ท่านมารับป้ายคืนได้ที่ บ้านเลขที่เจ็ดสิบสี่หมู่เก้าบ้านโจดตำบลกู่ทองอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามซึ่งเป็นบ้านที่ทำการของชมรมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดมหาสารคามสาขาอำเภอเชียงยืนนะครับมารับป้ายคืนได้นะครับต่อไปก็ขอให้ญาติพี่น้องเจ้าของบริษัทห้างร้านต่างๆได้รับทราบโดยทั่วกันว่าการปักป้ายตามต้นไม้และตีต้น ตีตะปูตอกไว้ทำให้ต้นไม้ได้รับความเจ็บปวดจะต้องไม่มีอีกนะครับ ขอกราบขอบพระคุณ ญาติพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เห็นใจต้นไม้นะครับอย่าโกรธอย่าเกลียดกันเลยนะครับถือว่าทุกคนช่วยกัน รักษา สาธารณสมบัติของชาติ ของบ้านของเมืองเพื่อส่งต่อให้ลูกหลานสืบไป ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ